สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แคทก็จะมารีวิวขาตั้งกล้องมือถือนะคะ แบบพกพา เล็กแล้วก็จับถนัดมือนะคะ ตัวนี้ค่ะ ยี่ห้อยุนเต็งนะคะ ราคา100 กว่าบาทค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง ที่เห็นได้ชัดๆเลยคือขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ลองถอดออกมาดู ตัวนี้ชอบมาก เพราะว่าที่จับมือถือพับได้ แบบนี้ค่ะ พกพาง่ายด้วย นี่ เวลาจะใช้เราแค่ทำแบบนี้ แล้วก็หมุนเข้าไปแบบนี้ ตัวนี้เขาจะแถมรีโมทมาให้ด้วยนะคะ มีรีโมทด้วย ราคา100 กว่าบาทมีรีโมทให้ด้วย ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับการปรับมุมก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้มันแน่นอยู่นะ เนี่ยปรับมุมแล้วก็หมุน หมุนออก สามารถปรับมุมได้ แล้วก็ล็อก และที่สำคัญทุกคนมันยืดได้ ยาวมาก โอ้ยาว ประมาณ1 เมตรได้นะคะ ความยาว ยาวมากเลยค่ะทุกคน สำหรับใครนะคะที่ชอบถ่ายรูปเซลฟี่นะคะ ตัวนี้เป็นได้ทั้งขาตั้งกล้องแล้วก็ไม้เซลฟี่นะคะ เพราะว่ามันยาวดูสิคะ เจ๋งมากเลยทุกคน โอ้สุดยอด มีตัวนี้ถือว่าคุ้มเลยนะคะ ครบเลย เดี๋ยวเราจะมาลองเชื่อมต่อบลูทูธให้ดูกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็เปิดเลยนะคะ นี่ก็จะขึ้นไฟแบบนี้ และไปที่มือถือ เปิดบลูทูธ ตัวนี้แคทเคยเชื่อมไว้แล้วนะคะ มันก็จะเชื่อมต่อเอง มุนเต็ง เนี่ยค่ะ มันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว แล้วไฟที่กระพริบมันก็จะหายไป และเราก็จะทดลองถ่ายรูปกัน นะเรียบร้อยนะคะทุกคน ง่ายๆแบบนี้เลยครบมาก ใครที่สนใจก็ลองหาสั่งซื้อใน shoppee ดูนะคะ ที่ shoppee มีนะคะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ